สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุญทิชาโพทอง วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่องทรัพยากรน้ำและความสัมพันธ์ของทรัพยากรน้ำ ก่อนจะไปนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ไปดูกันเลย ทุกคนรู้ไหมคะว่าทรัพยากรน้ำคืออะไร ทรัพยากรน้ำคือแหล่งต้นตอที่ทำให้เกิดประโยชน์แก่มนุษย์ เป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของสัตว์ทุกชนิด และใช้ในด้านการเกษตรกรรม อุตสาหกรรม บ้านเรือน และนันทนาการ ความสำคัญของทรัพยากรน้ำนะคะ ใช้ในการอุปโภค บริโภค ทั้งดื่มกิน ประกอบอาหาร ในด้านการเกษตร ใช้ในการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ และยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ ด้านอุตสาหกรรม ใช้น้ำในกระบวนการผลิตล้างของเสีย นอกจากนี้น้ำยังเป็นกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้า เป็นเส้นทางคมนาคม และยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของมนุษย์อีกด้วยค่ะ การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ น้ำเป็นทรัพยากรที่สำคัญในการดำรงชีวิต เป็นปัจจัยในการดำรงชีวิต ดังนั้นจะเห็นได้ว่าน้ำมีความสำคัญและประโยชน์มากมาย ทุกคนจึงช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ ไม่ว่าจะเป็น การใช้น้ำอย่างประหยัด การพัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มเติมในด้านอุปโภค บริโภค และการเกษตร การเก็บน้ำไว้ใช้ในยามจำเป็นในสภาวะที่ขาดแคลนน้ำ เช่น การขุดบ่อเก็บน้ำ การป้องกันน้ำเสียและนำน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่ ประหยัดน้ำ ประหยัดเงิน ขาดน้ำ ขาดชีวิต ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า เพื่อวันนี้ เพื่อวันหน้า ขอบคุณค่ะ